ประเทศไทยมีหญิงตั้งครรภ์ปีละ 800,000 คน แต่มีเพียงร้อยละ 53 เท่านั้นที่ฝากครรภ์ก่อนอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ ทำให้การเริ่มต้นเข้าสู่ระบบการดูแลตรวจคัดกรองความเสี่ยงต่างๆ เพื่อลดปัญหาพัฒนาการของเด็กนั้น เกิดขึ้นอย่างล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็น จากข้อมูลทางสถิติพบว่า หญิงตั้งครรภ์ร้อยละ 53 มีอัตราการขาดสารไอโอดีน และร้อยละ 18 มีภาวะโลหิตจาง นอกจากนี้ยังพบว่ามีทารกแรกเกิดที่น้ำหนักตัวน้อยกว่า 2.5 กิโลกรัม ถึงร้อยละ 8 และเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับความพิการประมาณ 24,000 ราย ถึง 40,000 รายต่อปี หลังคลอด เด็กทารกควรรับประทานนมแม่เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แต่ในปัจจุบันกลับพบว่าในประเทศไทยมีเด็กเพียงร้อยละ 54 หรือประมาณ 430,000 คนเท่านั้นที่กินนมแม่เพียงอย่างเดียวนานถึง 6 เดือน เมื่อพิจารณาพัฒนาการของเด็กไทยที่มีอายุต่ำกว่า 6 ปี พบว่ามีเด็กเพียงร้อยละ 70 เท่านั้นที่มีพัฒนาการสมวัย ที่สำคัญมีแนวโน้มลดลงมาเรื่อยๆ สำหรับเด็กที่มีความผิดปกติทางด้านพัฒนาการ อัตราการเข้าถึงบริการของเด็กที่บกพร่องทางสติปัญญามีประมาณ 33,000 คน และพบว่าเป็นเด็กออทิสติกประมาณ 7,200 คน นอกจากนี้ คะแนนความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กวัย 3 ถึง 5 ปี ยังมีแนวโน้มลดลง ซึ่งสวนทางกันกับน้ำหนักและความอ้วนของเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปี ซึ่งมีน้ำหนักเกินและอ้วนเพิ่มขึ้น จากสถานการณ์ดังกล่าว สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส. จึงตระหนักถึงความเร่งด่วนของสภาพปัญหาที่ควรเร่งดำเนินการแก้ไข ตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์จะได้รับการดูแลและคัดกรอง เพื่อป้องกันความพิการแต่กำเนิดของทารก แล้วเมื่อถึงวันที่ลูกน้อยลืมตาดูโลก ทารกแรกคลอดก็จะได้รับการประเมิน คัดกรอง และจำแนกความผิดปกติ หากพบว่าทารกมีความเสี่ยงผิดปกติ ก็จะได้รับการดูแลรักษาและฟื้นฟู พร้อมส่งต่อข้อมูลและผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ตลอดจนป้องกันการเกิดซ้ำอีกในครอบครัว และเข้าสู่ระบบการจดทะเบียนผู้พิการแต่กำเนิดที่เป็นมาตรฐานสากล ในช่วงแรกเกิดจนถึง 2 ปี เด็กทุกคนจะได้รับการประเมินพัฒนาการและตรวจร่างกาย ผ่านการทำงานของคลินิกสุขภาพเด็กดีในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต ร่วมกับครอบครัว หากพบกลุ่มเด็กที่เสี่ยงต่อการมีพัฒนาการล่าช้า ให้ทำการส่งเสริมพัฒนาการด้านที่ช้า หากไม่ดีขึ้นจะทำการประเมินพัฒนาการโดยละเอียด และจัดบริการโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาการร่วมกับผู้ปกครอง จากความร่วมมือของสสส และกระทรวงสาธารณสุข สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยทุกคนในจังหวัดนำร่อง ได้รับการคัดกรอง ประเมิน และพัฒนาศักยภาพตามวัยอย่างเหมาะสม รวมทั้งการเชื่อมโยงการทำงานระหว่างโรงพยาบาลทุกระดับและครอบครัว เมื่อลูกน้อยเติบโตอย่างแข็งแรง มีพัฒนาการที่สมบูรณ์สมวัย ในช่วงอายุ 2-5 ปี เด็กจะเข้าสู่วัยแห่งการศึกษาเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์ สังคม และสติปัญญา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถดูแลและจัดบริการด้านการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยในท้องถิ่นได้อย่างมีคุณภาพและมาตรฐาน ทั้งนี้ด้วยความร่วมมือขององค์กรหลักที่มีภารกิจด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย ได้แก่กระทรวงสาธารณสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถาบันอุดมศึกษาในส่วนภูมิภาค 5 แห่ง จะทำให้เกิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบจังหวัด ด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย ที่มีความพร้อมทั้งด้านหลักสูตร บุคลากร และแหล่งเรียนรู้ โดยภายในปี 2558 จะมีศูนย์เรียนรู้อย่างน้อยใน 19 จังหวัด และศูนย์ให้คำปรึกษา และให้บริการวิชาการแก่ชุมชน ด้านการดูแลเด็กวัย 2-5 ปี ในสถาบันอุดมศึกษาส่วนภูมิภาค รวมทั้งมีบุคลากรในท้องถิ่นที่ได้รับการพัฒนาเป็นวิทยากร ด้านการดูแลเด็กปฐมวัย ซึ่งจะเพิ่มขึ้นตามเครือข่ายที่ขยายผลไม่น้อยกว่า 500 คน และเด็กปฐมวัยที่ผ่านกระบวนการคุณภาพ มีพัฒนาการสมวัยและการเจริญเติบโตที่เหมาะสมกว่า 10,000 คน เด็กที่ผ่านระบบการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ และมีพัฒนาการสมวัย ก็พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ระดับที่สูงขึ้นของการเรียนรู้ ทั้งนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง จะมีการส่งต่อข้อมูลการดูแลเด็กเป็นรายบุคคล ไปยังโรงเรียนในระดับประถมศึกษา เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ รวมถึงการดูแลเด็กให้เหมาะสมกับสภาวะและพัฒนาการของเด็กแต่ละคน โครงการสร้างเสริมศักยภาพชุมชนท้องถิ่นในการดูแลเด็กวัย 2-5 ปี ซึ่งจะทำงานประสานสนับสนุนกัน เพื่อให้เกิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยในระดับจังหวัด ทั้งด้านหลักสูตร บุคลากร และแหล่งเรียนรู้ สร้างเครือข่ายของการพัฒนาเด็กปฐมวัย ที่ดำเนินการโดยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือ อปท. ผู้บริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผู้นำชุมชน ครอบครัว และคนในชุมชน รวมถึงเกิดมาตรฐานและแนวปฏิบัติ ในการยกระดับคุณภาพศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของ อปท. ใน 5 ด้าน คือ 1. ระบบการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 2. การจัดการสิ่งแวดล้อมภายในและภายนอกอาคาร 3. การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 4. การดูแลสุขภาพเด็ก และ 5. การมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครองในการดูแลเด็ก รวมถึงระบบฐานข้อมูลสารสนเทศสำหรับการดูแลเด็กใน สพด. ด้วยการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการเป็นเครือข่ายกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทุกระดับ ตั้งแต่ระดับชาติ จังหวัด และท้องถิ่น จะทำให้เด็กปฐมวัยได้รับการดูแลอย่างครบวงจร ตั้งแต่ระบบตรวจคัดกรองมารดาตั้งครรภ์ที่สามารถสกัดเด็กที่พิการแต่กำเนิดได้ถึงปีละ 5,000 ราย เด็กปฐมวัยทุกคนใน 23 จังหวัดนำร่อง หรือกว่า 200,000 คน ได้รับการคัดกรองพัฒนาการและความผิดปกติ และ 40,000 ครอบครัวทั่วประเทศที่มีส่วนร่วมในการดูแล แก้ไข ฟื้นฟูพัฒนาการเด็กกลุ่มเสี่ยง รวมทั้งเกิดรูปแบบการทำงานแบบบูรณาการจากทุกหน่วยงานระดับจังหวัด เพื่อร่วมพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยมี 200 สพด. ครูและคนในชุมชน 1,000 คน เป็นแรงร่วมขับเคลื่อน ด้วยผลลัพธ์เชิงประจักษ์ก็คือ เด็กปฐมวัยที่มีคุณภาพ 50,000 คน จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ทำงานร่วมกัน ทั้งนี้เพื่อหวังว่าเด็กจะเกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ มีพัฒนาการสมบูรณ์แข็งแรงตามวัย อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาพัฒนาการเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นในอนาคต